สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสอนฮวงจุ้ยดวงจีนครับ วันนี้เอาตำราโบราณฮวงจุ้ยนะ มาพูดนะครับ จะพูดถึงเรื่องบ้านที่เกี่ยวกับผูกคอตาย ภาษาจีนเรียกว่า吊衣格 เนี่ยมันเป็นยังไง เป็นแบบนี้ เป็นการต่อเติมที่ผิดหลักเนี่ย อันนี้คือบ้านหลัก ถ้าเขาต่อเติมข้างๆ เอียว แล้วก็ยังมีตัวนี้ เนี่ย อันนี้นะ ถ้าที่เอียวนั่นนะ ก็ต้องอยู่ที่ตะวันออกเฉียงใต้ หรือตะวันตกเฉียงใต้ ก็ทิศทางที่เกี่ยวกับผู้หญิง สังเกตส่วนใหญ่จะผู้หญิงฆ่าตัวตาย ผูกคอตายเนี่ย อันนี้ต่อเติมผิดหลักแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกับตะขอใช่ไหม ผูกคอ อันนี้ก็คือตำราเขาเขียนว่าคนที่แซ่เจียนี่นะ ที่จะไปซื้อบ้านหลังนี้ อาจารย์โยเถงร่องบอกว่าซื้อไม่ได้ เพราะอยู่แล้วจะผูกคอตาย ครับ